ตอนที่ 2 ความโปร่งใสในแง่การจัดการเรียนการสอน อย่างที่ได้เรียนไปในช่วงบทนำนะครับว่าความโปร่งใสนั้นมีสามนัยยะด้วยกัน ในตอนนี้เราจะได้นำนัยยะของความโปร่งใสทั้งสามนัยยะ ซึ่งได้แก่ความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใสตามหลักประสิทธิภาพ และความโปร่งใสตามหลักสังคมดีงาม เข้ามาพิจารณาร่วมกันกับภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือภารกิจในด้านการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในภารกิจนี้ได้แบ่งประเด็นที่จะวินิจฉัยให้ละเอียดไปเป็นสี่ประการด้วยกัน ได้แก่เรื่องหลักสูตร ได้แก่เรื่องการคัดเลือกบุคลากร ได้แก่เรื่องการมอบหมายภาระงาน และได้แก่เรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงานครับ ในแง่ของหลักสูตรนั้น ความโปร่งใสในแง่ธรรมาภิบาล ย่อมจะต้องหมายถึงกระบวนการการจัดทำหลักสูตร ต้องเปิดเผยต่อสาธารณะ และผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งในกรณีนี้นะครับได้แก่นิสิตนักศึกษา และบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่นี้ก็หมายถึงบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเรียนการสอน ซึ่งหมายความถึงอาจารย์ประจำ อาจารย์พิเศษ หรือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยสอน ซึ่งจะเป็นผู้ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนั้น หรือเป็นบุคคลภายนอกก็ได้ ในกรณีเกิดข้อโต้แย้ง สมควรเปิดเผยกระบวนการในการจัดการข้อโต้แย้งต่อสาธารณะ นิสิตนักศึกษา และบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ ในแง่ของความโปร่งใสในการคัดเลือกบุคลากรตามหลักธรรมาภิบาลนั้น กระบวนการคัดเลือกจะต้องเปิดเผยต่อสาธารณะ และผู้มีส่วนได้เสียซึ่งได้แก่นิสิตนักศึกษา และบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันครับ ในกรณีซึ่งเกิดข้อโต้แย้ง สมควรเปิดเผยกระบวนการในการจัดการข้อโต้แย้ง ให้แก่นิสิตนักศึกษาและบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ได้รับทราบทั่วกัน เป็นที่น่าสังเกตว่าความโปร่งใสในการคัดเลือกบุคลากรนี้ ถ้ามีเหตุให้เกิดความไม่โปร่งใส อาจนำไปสู่การดำเนินคดีทางปกครอง อาญาและวินัยได้ครับ ในส่วนของการมอบหมายภาระงานนั้น มหาวิทยาลัยจะโปร่งใสได้ตามหลักธรรมาภิบาล ก็ต่อเมื่อกระบวนการมอบหมายภาระงาน ต้องเปิดเผยต่อผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งได้แก่นิสิตนักศึกษาและบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ เป็นที่น่าสนใจว่าปัญหาประการสำคัญ ในโลกการศึกษายุคปัจจุบันมักจะเกิดจากความที่ไม่โปร่งใสในการมอบหมายภาระงานสอน ดังนั้นในกรณีซึ่งเกิดข้อโต้แย้ง จึงสมควรเปิดเผยกระบวนการในการจัดการข้อโต้แย้งนี้ต่อสาธารณะส่วนเดียวเท่านั้นครับ ความไม่โปร่งใสในกรณีนี้ยังอาจนำไปสู่การดำเนินคดีทางปกครองและวินัย ได้ด้วยครับ ในส่วนสุดท้าย การประเมินผลการปฏิบัติงานนั้น ความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาลย่อมหมายถึงการที่กระบวนการการประเมินผลการปฏิบัติงานนี้ต้องเปิดเผยต่อและกระทำโดยผู้มีส่วนได้เสียซึ่งได้แก่นิสิตนักศึกษาและบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ ในหลายมหาวิทยาลัยนะครับได้มีการนำเอาระบบนี้เข้ามาใช้แล้ว นั่นคือให้นิสิตนักศึกษานั้นเข้าไปประเมินผลการ สอนของ บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ หากแต่ในบางครั้งการที่ให้บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยกันประเมินผล ก็อาจจะเป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ทำให้เกิดความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นครับ ในกรณีเกิดข้อโต้แย้ง สมควรเปิดเผยกระบวนการในการจัดการข้อโต้แย้งต่อผู้มีส่วนได้เสียซึ่งได้แก่นิสิตนักศึกษาและบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ ความไม่โปร่งใสในการประเมินผลการปฏิบัติงานถ้ามีมูลเหตุอาจจะนำไปสู่การดำเนินคดีทางอาญาปกครองและวินัยได้ ในส่วนต่อมานะครับความโปร่งใสในการจัดการเรียนการสอนตามหลักประสิทธิภาพนั้น เราจะ พูดถึงหลักสูตรการคัดเลือกบุคลากร การมอบหมายภาระงาน และการประเมินผลการปฏิบัติงานเช่นเดียวกันกับเมื่อพูดถึงความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาลครับแต่จะมีแง่มุมที่แตกต่างกันออกไปดังนี้ครับ ความโปร่งใสในแง่ของประสิทธิภาพ หลักสูตร จะต้องมีความโปร่งใสในแง่นี้โดยกระบวนการการจัดทำหลักสูตรจะต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะได้ต่อสังคมเป็นลำดับแรกนะครับ คำว่าผลลัพธ์ก็คือผลที่เกิดต่อเนื่องไปจากผลผลิต เป็นสิ่งที่ส่งผล ในวงกว้าง ซึ่งเมื่อพูดถึงการจัดการเรียนการสอนแล้วย่อมหมายถึงระดับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพซึ่งส่งผลต่อการยกระดับความรู้และองค์ความรู้และการประกอบวิชาชีพในสังคมครับ ความโปร่งใสในการคัดเลือกบุคลากรในแง่มุมประสิทธิภาพนั้น กระบวนการคัดเลือกต้องแสดงให้เห็นว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับประโยชน์ทางวิชาการที่จะได้รับ แต่มีบางกรณีครับ ซึ่งมีสาขาวิชาที่ขาดแคลน หรือสาขาวิชาที่มีลักษณะเป็นนามธรรมสูง ในกรณีเช่นนี้ ความโปร่งใสจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อจะต้องอธิบายเหตุผลในเชิงผลลัพธ์ให้ได้นะครับ ขอทบทวนความหมายของผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เกิดผลส่งต่อไปในสังคมในวงกว้าง มีผลเป็นการยกระดับมาตรฐานวิชาการและวิชาชีพครับ ประสิทธิภาพในการมอบหมายภาระงานที่จะเป็นตัวบ่งชี้ความโปร่งใสนั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อการกระบวนการการมอบหมายภาระงานต้องแสดงนะครับให้เห็นว่าได้มอบหมายภาระงานสอนที่เหมาะกับความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะ ในประเด็นต่อมานะครับ กระบวนการการมอบหมายภาระงานนี้ต้องแสดงให้เห็นว่าได้มอบหมายภาระงานสอนในสัดส่วนที่เหมาะสมต่อบุคลากรในสังกัดสาขาวิชา สังกัดภาควิชา และสังกัดหลักสูตรครับ ความโปร่งใสอีกประการหนึ่งในแง่ประสิทธิภาพ ได้แก่การที่ต้องมีวิธีการกำหนดสัดส่วนการคำนวณภาระงานของหลักสูตรปกติ และหลักสูตรที่มีรายได้พิเศษที่เป็นธรรม ในกรณีสุดท้ายมักจะพบอยู่เนืองๆนะครับว่ามหาวิทยาลัยต่างๆ ได้เร่งรัดที่จะเปิดหลักสูตรที่มีรายได้พิเศษขึ้นมาเป็นการเฉพาะ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อความโปร่งใสในเชิงประสิทธิภาพได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนำไปคำนวณร่วมกับหลักสูตรปกติ ซึ่งเป็นภาระงานในหน้าที่ของอาจารย์ผู้สอนอยู่แล้ว ความโปร่งใสในแง่ของประสิทธิภาพ เมื่อพิจารณาจากการประเมินผลการปฏิบัติงานนั้น การประเมินผลการปฏิบัติงานที่กระทำโดยนิสิตนักศึกษา ก็คือการประเมินผลผลิตและผลลัพธ์นะครับ ผลผลิตในที่นี้ก็หมายถึงคุณภาพของการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนในห้องเรียน เป็นการเรียนการสอนนอกห้องเรียน การเรียนการสอนโดยใช้สื่อ หรือการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆครับ ผลลัพธ์ก็ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า ย่อมหมายถึงสิ่งที่จะเกิดต่อเนื่องขึ้นไปนะครับ ในหลายลักษณะด้วยกันได้มีการพูดถึงคุณลักษณะของบัณฑิตที่พึงประสงค์ สิ่งที่ปรากฏอยู่ในคุณลักษณะของบัณฑิตที่พึงประสงค์นี่แหละครับ ถือเป็นตัวบ่งชี้ผลลัพธ์ได้เป็นอย่างดีประการสำคัญ ความโปร่งใสในการประเมินผลการปฏิบัติงานในหลักประสิทธิภาพ ประการสุดท้ายจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อการประเมินผลการปฏิบัติงานนั้น กระทำโดยบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งก็ได้แก่อาจารย์ผู้สอน หรือผู้ที่มีหน้าที่ในการสอน นะครับก็นั่นก็ได้แก่การประเมินผลในลักษณะของ peer review ครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็จะทำให้สามารถ เกิดความโปร่งใสในเชิงของประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนได้ครับ ในส่วนสุดท้ายเป็นความโปร่งใสในการจัดการเรียนการสอนตามหลักสังคมดีงามนะครับ เรายังคงพิจารณา สี่ ประเด็นสำคัญเหมือนเดิม คือหลักสูตร การคัดเลือกบุคลากร การมอบหมายภาระงาน และการประเมินผลการปฏิบัติงานครับ ในส่วนของหลักสูตรนั้น หลักสูตรจะต้องไม่มีลักษณะนำพาหรือชักจูงให้เกิดการใช้ความรุนแรง การละเมิดสิทธิมนุษยชน สิทธิขั้นพื้นฐาน สิทธิสาธารณะ หรือการพัฒนาทางวิชาการที่นำไปสู่การก่อให้เกิดความเสียหายต่อสาธารณะครับ เป็นที่เข้าใจกันดีนะครับว่าสังคมดีงามนั้นย่อมต้องยึดหลักความถูกต้องเป็นธรรม ความสุจริต ดังนั้นหลักสูตรจึงจำเป็นที่จะต้องมีความโปร่งใสในเชิงของสังคมที่ดีงามด้วย จะไม่มีประโยชน์แม้แต่น้อยนะครับ ถ้าหลักสูตรนั้นมีประสิทธิภาพ มีธรรมาภิบาล แต่กลับนำพาหรือชักจูงให้เยาวชนของชาติเดินไปในทางที่ไม่สมควรดังที่ได้อภิปรายไปแล้วครับ นอกจากนั้นหลักสูตรจะต้องไม่มีวัตถุประสงค์แฝงเร้นที่นำไปสู่การได้มาซึ่งผลประโยชน์ของบุคคลใดๆ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า หลักสูตรของประเทศหลากหลายประเทศที่ด้อยคุณภาพ เกิดขึ้นเพราะอาศัยการได้มาซึ่งผลประโยชน์ของบุคคลใดๆ ที่แฝงเร้นมากับการเกิดขึ้นของหลักสูตรนั้นๆ ซึ่งส่งผลเสียอย่างยิ่ง ต่อตัวหลักสูตรเองและต่อผลผลิตของหลักสูตร ซึ่งก็ได้แก่นิสิตนักศึกษาครับ ในแง่ของการคัดเลือกบุคลากรนั้น หลักความโปร่งใสตามหลักสังคมดีงาม ย่อมหมายถึงการที่จะไม่นำเอาคุณลักษณะที่เกี่ยวกับความเชื่อทางการเมือง ความเชื่อทางศาสนา เชื้อชาติ หรือเรื่องส่วนบุคคลมาเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกครับ นอกเหนือจากนั้นและสำคัญยิ่ง บุคลากรต้องพึงได้รับการคัดเลือกโดยคำนึงถึงจรรยาบรรณวิชาชีพครับ เป็นที่น่าสนใจว่า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้มีการระบุ ให้ทุกองค์กรภาครัฐจะต้องจัดทำจรรยาบรรณ ขององค์กรภาครัฐนั้นๆ การทำจรรยาบรรณในลักษณะประมวลจรรยาบรรณนี้จะนำไปสู่ความโปร่งใสในแง่ของสังคมที่ดีงามตามนัยยะนี้ได้ และถือเป็นกลไกที่สำคัญประการหนึ่งครับ ในส่วนของการมอบหมายภาระงานนั้น สังคมที่ดีงาม ย่อมทำให้ความโปร่งใสนั้น หมายถึงกระบวนการการมอบหมายภาระงานที่ต้องแสดงให้เห็นให้ได้ ว่าได้มอบหมายภาระงานสอนโดยคำนึงถึงความยุติธรรมและเป็นธรรม ในลักษณะเช่นนี้แล้ว หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าการมอบหมายภาระงานนั้น ต้องยึดหลักคุณธรรม การพูดถึงหลักคุณธรรมนั้นถูกต้องประการหนึ่งครับ แต่การพูดถึงสังคมที่ดีงามนั้นต้องแสดงให้เห็นถึงความเป็นธรรมและความยุติธรรม ซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องไปไม่เฉพาะในกระบวนการ แต่ต่อไปยังสังคมด้วยครับ และเช่นเดียวกันนะครับ การมอบหมายภาระงานต้องไม่มีวัตถุประสงค์แฝงเร้นที่นำไปสู่การได้มาซึ่งผลประโยชน์ของบุคคลใดๆ ในเรื่องของการประเมินผลการปฏิบัติงานนั้น ความโปร่งใสในแง่สังคมที่ดีงาม หมายถึงว่าการประเมินผลการปฏิบัติงานที่กระทำโดยนิสิตนักศึกษา และบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ต้องเป็นไปโดยบริสุทธิ์ใจและไม่มีลักษณะต่างตอบแทน เราคงเคยได้ยิน ข่าวจาก หลากหลายทิศนานาประเทศนะครับว่าหลายครั้ง การประเมินผลซึ่งทำโดยผู้มีส่วนได้เสีย กลับมีลักษณะ เป็นการต่างตอบแทนกัน ดังนั้นวัตถุประสงค์ที่แท้จริงที่ต้องการจะให้มีการสอบทานกันระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ ก็กลับเป็นกลายเป็น ลักษณะประการหนึ่งของการสมคบกันกระทำสิ่งที่ไม่สมควรครับ